สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ อันนี้ยามเช้านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซุ้มน้ำเงินนะคะ ดูครับมาดู ใครเนาะไปเล่นช้างแต่เช้าเลยนนส่งแดงๆนั่น น่ะช้างที่ไหนไม่รู้นะคะ ส่งแดงน่ะ โอ้แสงแยงตา แมนบอนอนะคะดู ปืด ไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าควานช้างคนนั้นคือใคร ทำเองเลย ฮะ โอ้ยโฟช้าง โอ้เขากำลังนอนแฉบเนาะ ขลาดกระดามสั่นโพด เอาวะ นะครับ ตื่นมาทำงานเลยแต่เช้าวันนี้นะคะ รายงานตัวหน่อยครับ สวัสดีครับ วันนี้หมูมาเป็น โอ้โหควานช้างเองเลยนะครับ ดู ไม่รอพี่โฟสเลยนะ รอพี่โฟส ช้าโพดตื่นสายใช่ไหม เหรอ ธรรมดาเนาะเขาล้างหน้าแปรงฟันตื่นมาตัวเองแล้วตื่นมากินก่อนเลยใช่ไหม <laughs> จะไปเลือ เอามาเล่นอะไรดินเทเยอะ นอดูอ่ะ อู้ คุณตลบอบอวนเลย นะคะกิจวัตรประจำวันของควานช้างดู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 ยกขาเล่นด้วยหรือยกขาใส่ก็ไม่รู้นี่ มันจะโดนคอนเดี๋ยวนี้แหละดูอ่ะดูอ่ะโอ้โหดูอ่ะเอาวะทำใส่ควานหรือเปล่านะคะแม่ มันใส่ควานหรือเปล่าหนุนโกยดินใส่ปกติช้างถ้าควานอยู่ใกล้จะไม่เล่นดินเนาะอันนี้โอ้โห นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวโดนไม่เลี้ยวพี่เบน เบนแล้วเบนแล้ว วะ <laughs> เอาว่าเราจะทำยังไงไงงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักนั่นนั่นนั่น เบน อังวาเซอร์เทลับ มากวดทางนี้เออเอาวะ
น้ำลายเต็มหน้าเลย
<laughs> เอาละ แสงแยงตาอย่าเพิ่งทั้งนั้นอย่าเพิ่ง รอพี่โฟสมาก่อน อู้ ดูอะดูอะเอาไปจะกวาด ที่ข้างหลังเอาให้ก่อนมา เดี๋ยวเหยียบเละ ดูยืนทำสิ
เดินถอยหน้าเลย พาไปหาหนุ่มตาหวานดีกว่า พาไปหาหนุ่มตาหวานดีกว่า
ไม่ได้ไรเดี๋ยวฉันไม่ถ่ายคลิป
นั่นแหละ พาไปหาหนุ่มตาหวาน นี่หนุ่มตาหวาน หนุ่มตาหวานเอ้ย
อ่ะตอนนี้ มาแล้วยายกลับบ้านแล้ว ตา <laughs> เดี๋ยวพักทำความสะอาดแป๊บนึงนะคะ ให้หมูมาใส่บาตรก่อนนะคะช่วงเช้า มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้ก็คือกิจวัตรยามเช้านะคะ โอ้มาไม่ทันเลย มารับพรด้วยกัน
ยะถาวาริวะหาปูรา
ทำบุญอุทิศให้ปลายสอนเนาะ
ปะริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ปลายสอนสิริทรัพย์มากเด้อมารับบุญกุศลแล้วก็เจ้าที่เจ้าภูมิ เจ้ากรรมนายเวรทุกท่านทุกคนนะคะ
จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุอ่ะ
เขาจะเวียนปิดเหรอุ
สาธ
ทำไมปิดไว้เนี่ย เนี่ยเขาคนเนี้ย
ไปทำงานต่อ สู้ๆ อ่ะแล้วเราก็มาต่อนะคะการทำความสะอาด ปันใหญ่ของเรานะคะ เอาสู้ๆครับสู้ๆนี่พี่โฟสมาแล้ว มะทรงแดงนะฮะ ทรงแดงจะแรงฤทธิ์ไหมแก้ว ในทางนี้นี่ โอ้ ผู้ให้กำลังใจก็มีนะครับนี่ ไหนพี่แบน ฮะตูลู นี่ดูอ่ะ <laughs>
ชอบหันหน้าใส่นะ
มันชอบหันหน้าใส่ฮะเนาะ เล่นเว้นนะวะเนี่ยมันดื้อ ต้องถือไม้เรียว พกมีดอย่างดีเลย มีดนี้พ่อให้ใช่ไหม ฮะ พ่อให้ไหมมีดนี้ หรือว่าใช้เอง ใช้เอง <laughs> เป็นมีดที่พ่อพกประจำนะ เอ๊ะ เอาโต๊ะมานั่งไป โต๊ะมานั่ง
พ่อให้พ่อให้
พ่อให้โอ้ ทำงานขยันขันแข็งเหมือนพ่อหน่อยวะมันคล่องๆหน่อย ลากยาวๆไปหมดแล้วโอ้ ฮะ
เอาออกทำไม
ไม่รู้นุ่นเอาวาขี้ใส่อีกแล้วนุ่นทำงานไม่เสร็จนะครับ เอากวาดขยะไปก่อน ตุ๊บแล้ว หมูก็กองไว้ฝั่งนู้นก่อนลากไปยาวแท้ เนี่ยทำงานยังไม่เสร็จเอาวาขี้ใส่อีกแล้วนะคะดู เอาวาก่อกวนจริงๆนะคะ โอ้โอ้โน่นโอ้โหเร็วมาก
นี่เอาว่า
เอาวะ ไม่ว่าเว้ย เย้เย้ไม่ใช่เว้ยแบบนั้นเว้ยให้มันแบบอันนั้นก็ได้หน่อย เอาวะมันเดินตามอยู่ <laughs>
อะไร
เห็นไหมนั่นเอาเล่นดินใส่อีกแล้วครับทุกท่านดูอ่ะไม่ได้เกรงใจเลยครับ ปกติควานอยู่ช้างมันจะไม่เล่นดินเนาะ อันนี้เล่นดินใส่ดูอ่ะ ดีอะ <laughs> จ้องหน้าแล้วนะครับ เห็นไหมเล่นดินอีกแล้ว โอ้ไม่มาอะไรอย่างงี้ช้างไม่กลัวเนาะ ช้างไม่กลัวเนาะดูอ่ะเล่นดินอ่ะดู
ตอนอยู่บ้านสวนหนูทำความสะอาดก็ไม่ทำแบบนี้ไหนเลย
เออก็ตอนนั้นบ้านสวนมันอยู่กับพ่อเนาะ
ตอนนั้นพ่อก็ไม่อยู่เหมือนกัน
เออ
ปู่ก็ไม่อยู่หนูทำคนเดียว เอาหวานไม่ได้ทำใส่
ตอนนี้มันก็มีวิชาใหม่เนาะวิชาใหม่มาเรื่อยๆเนาะ เอากวาดขี้ออก
เดี๋ยว
เออโดนไม่เลียวให้มันหันหน้าหนี เบนเร็ว เบน <laughs>
มันเป็นตัวใหม่กว่า
มาตัวเนาะมันไม่กลัวหมูเนาะ มันรู้เหมือนกันนะเนาะใครเข้าไปกล้ากลัวๆ นี่ หมูยังเด็กอาวะเลยไม่กลัวนะคะ ดูใส่กางเกงแดงก็เลยไม่กลัว มันดูไม่เข้มขังยังไงไม่รู้ ใช่ไหม
ต้องใส่กางเกงอะไร
<laughs> ต้องถอดกางเกงเหรอ พี่โฟนบอกว่าต้องถอดกางเกง ใครกางเกงในใส่กางเกงในไม่ใส่อีกทำ <laughs> เออ เฮ้ย อ่ะ ครับคลิปนี้ก็ดูความซนของอาวาและก็นะคะ ควานใหม่ของเรานะคะ กากกลัวๆเพราะว่าช้างก็ก่อกวนเหลือเกิน คนก็ไม่ค่อยจะกล้าเข้าเท่าไหร่เนาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ก็ต้องทำงานด้วย ความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า จะทำเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าหมูนี่ยังไม่ได้เก่งเนาะช้างก็ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงใจหมูเลย ต้องอยู่กับควานฝนนะคะ
มันก็เล่นดินอยู่นอกอ่ะ
เออนี่ขวาดตรงนี้ออกไปว่ะ
นะ
เล่นดินนะเนาะดูอ่ะ
เล่นดินทำไมเยอะวะ
แน่ เล่นดินเล่นดินอยู่นั่นแหละครับ ดินจนไม่มีอันนี้แล้วเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วนี่
มันเจาะดินแล้วมันไม่ยอมใส่หรอก
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ